ตอนที่ สามร้อยห้าสิบแปด จักรพรรดิคืนสังเวียน เช้าตรู่ของวันที่หนึ่งกันยายนเป็นวันเริ่มต้นของฤดูกาลใหม่ แม้ว่าระดับความสนใจที่โลกภายนอกมีต่อฤดูกาลแข่งขันนี้จะไม่สูงนักแต่เพลงสิบปีสามารถทำให้บรรดานกฮูกกลางคืนแตกตื่นได้อย่างง่ายดาย ค่ำคืนซึ่งแลดูแสนปกตินี้เองเมื่อชาวเน็ตหลายคนได้ฟังเพลงสิบปี พวกเขาก็พลันรู้สึกขมขื่นขึ้นมาจับใจ คนอารมณ์อ่อนไหวหลายคนถึงขั้นดวงตาร้อนผ่าว น้ำตารินไหล และเมื่อทุกคนเห็นคำว่าเซี่ยเนยในช่องเนื้อร้องและทำนองอารมณ์ที่ปั่นป่วนอยู่ในก้นบึ้งของหัวใจก็คล้ายกับเอ่อท้นขึ้นมาเต็มเปี่ยม กลุ่มที่รู้สึกปลื้มปริ่มที่สุด คงหนีไม่พ้นกลุ่มแฟนคลับของเซี่ยเนยซึ่งมีชื่อว่าปลาร่าเริง นี่เป็นกลุ่มแฟนคลับที่ใหญ่ที่สุดของเซี่ยเนย ทันทีที่สมาชิกในกลุ่มค้นพบเพลงนี้ก็รีบส่งเพลงนี้เข้าในกลุ่มแชทปลาร่าเริงในทันที หลังจากนั้นในกลุ่มก็ครึกครื้นมาทันที อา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 เพลงใหม่ของอาจารย์เซี่ยเนยในที่สุดอาจารย์เซี่ยเนยก็ปล่อยเพลงใหม่ เขาไม่ได้ปล่อยเพลงใหม่มาเกินหนึ่งปีแล้ว หลายเดือนที่ผ่านมาลูกศิษย์สองคนของอาจารย์เซี่ยเนยปล่อยเพลงออกมาตั้งหลายเพลง ในที่สุดวันนี้อาจารย์เซี่ยออนนก็ปล่อยเพลงออกมาเองแล้ว พอได้ฟังเพลงนี้แล้วถึงได้เข้าใจว่าทำไมอาจารย์เซี่ยเนยถึงเป็นอาจารย์ได้ ลูกศิษย์สองคนของเซี่ยเนยสุดยอดมากก็จริง แต่ยังไม่เก่งพอจะเทียบกับอาจารย์ได้ จักรพรรดิแห่งราชวงศ์ปลากลับมาแล้ว ไม่เสียแรงที่รอเอามาเกินครึ่งปีตอนนี้เล่นเพลงสิบปีวนไปยาวๆคืนนี้คงหลับไปพร้อมกับเพลงนี้แน่เลย อัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยว ที่กลุ่มแชทปลาร่าเริงตื่นเต้นและดีใจกันมากเช่นนี้มีเหตุผล ต้องเข้าใจว่าหลังจากที่ใช้เพลงเปียโนประกอบภาพยนตร์เรื่องนักปราบเสียงเปียโนกวาดชาร์ตเพลงในเดือนกุมภาพันธ์เซี่ยเนยก็ไม่ได้ปล่อยเพลงใหม่มาครึ่งปีแล้ว เวลาล่วงเลยมานานเหลือเกิน แฟนคลับก็ตั้งตารอกันสุดขีดมานานแล้ว ส่วนราชวงศ์ปลาอันที่จริงหมายถึงเซี่ยเนยกับลูกศิษย์ของเขา หากบอกว่าบรรดาลูกศิษย์ของเซี่ยเนยคือสมาชิกราชวงศ์ปลา เช่นนั้นตัวเซี่ยเนยเองก็คือจักรพรรดิแห่งราชวงศ์ปลา ทิ้งช่วงห่างไปกว่าครึ่งปีเมื่อเซี่ยเนยปล่อยเพลงอีกครั้ง มีหนำซ้ำยังเป็นเพลงคุณภาพระดับเพลงสิบปี แน่นอนว่าแฟนคลับของเซี่ยเนยย่อมมีเหตุผลให้ตื่นเต้นและดีใจ จักรพรรดิคืนสังเวียน จู่ๆในกลุ่มปรากฏซองแดงจำนวนมากแอดมินกลุ่มอย่างเชอรี่เดือนสิบสองเป็นคนส่ง นอกจากนั้นยังใช้โหมดเขียนคำประกาศ เพราะฉะนั้นในกลุ่มปลาร่าเริงจึงเต็มไปด้วยข้อความว่า จักรพรรดิคืนสังเวียน ปฏิกิริยาของแฟนคลับไม่นับว่าเกินจริง ครั้งนี้เซี่ยเนยเป็นจักรพรรดิที่กลับมาคืนสังเวียนแล้วจริงๆ เพลงนี้เพิ่งเปิดตัวได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมง กระแสความร้อนแรงก็แพร่สะพัดไปทั่วทุกที่ ยอดดาวน์โหลดเพลงสิบปีแทบทะยานขึ้นทะลุเพดานในช่วงเวลาอันสั้น บัญชีผู้ใช้ระดับ วี ไอ พี ไม่รู้ตั้งเท่าไหร่บนแพลตฟอร์มอย่างปู้ลั่วเริ่มดำเนินกิจการกระดึก เพื่อก่อกระแสความร้อนแรงแรกจากเพลงใหม่ของเซี่ยเนย เซี่ยเนยปล่อยเพลงใหม่แล้วทุกคนไปฟังกันได้นะครับ เพิ่งปล่อยมาสดๆร้อนๆผมเองก็ฟังไปสามรอบแล้ว ว้าวกลิ่นหอมหวนของเพลงเซี่ยเนยตื่นเต้นจนต้องลุกมาวิ่งในที่สุดอาจารย์เซี่ยเนยก็ปล่อยเพลงใหม่แล้วไถฟีดเจอพ่อเพลงตัวน้อยตอนนั้นก็รู้แล้วว่าลำโพงกับหูฟังที่ควักกระเป๋าจ่ายไปแสนหนึ่งจะต้องได้ออกโรงแล้ว แล้วว่าจะได้รีวิวรุ่นหูฟังกับลำโพงให้ทุกคนฟังด้วย สมแล้วที่เป็นบัญชีระดับ วี ไอ พี ไม่ลืมที่จะโฆษณาขายสินค้าไปในตัว อันที่จริงเมื่อก่อนเซี่ยเนยไม่ได้ทรงอิทธิพลมากถึงขนาดนี้ ทว่าตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เซี่ยเนยกวาดวงการดนตรีด้วยเพลงวิวาในฝัน หลังจากส่งวงการดนตรีจากฉูคอตกกลับบ้าน อิทธิพลของเซี่ยเนยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีใครไม่รู้จักชื่อของพ่อเพลงตัวน้อย และหลังจากการโปรโมทสารพัดรูปแบบบนปู้ลั่ว บรรดานกฮูกกลางคืนก็ได้ฟังเพลงนี้มากขึ้นเรื่อยๆ ถึงขั้นที่มีนักวิจารณ์ดนตรีได้รับโทรศัพท์และลุกขึ้นมาจับคีย์บอร์ดพิมพ์งานกลางดึก แน่นอนว่าพื้นที่แสดงคิดเห็นบนแอปพลิเคชันเพลงแต่ละแห่งนั้นครึกครื้นเป็นพิเศษ ถึงแม้ช่วงนี้ซุนเย่าหัวจะปล่อยเพลงตลอด แต่นี่เป็นเพลงที่ดีที่สุดผมไม่ได้พูดถึงแค่เพลงของเซี่ยแนแต่พูดถึงการขับร้องของซุนเย่าหัวด้วย เนื้อเพลงเพลงนี้แทงใจดำฉันจริงๆ โดยเฉพาะท่อน ทำไมตอนจากกันเราถึงไม่ตักตวงความสุขของปิ้งย่างร้องไห้ด้วยกัน ไม่ไหวไม่ไหวเซี่ยแนมาร้องไห้กับฉันเดี๋ยวนี้ ตอนแรกอยากร้องไห้เพราะทำให้ผมนึกถึงความรักครั้งแรก แต่พออ่านคอมเมนต์แล้วหัวเราะแทบหายใจไม่ทัน อะไรกันครับเนี่ยทำไมตอนจากกันเราถึงไม่ตักตวงความสุข ร้องไห้ด้วยกันไม่ต้องลดน้ำหนักกันแล้วเล่นคำพ้องเสียงกันไม่เกรงใจคนหิวเลย ตอนแรกนอนไม่หลับอยู่แล้วบังเอิญไถฟีดมาเจอเพลงสิบปียิ่งนอนไม่หลับเข้าไปใหญ่ เขียนเนื้อเพลงดีจริงๆทำให้ผมนึกถึงสิบปีก่อนที่โมโหหัวฟัดหัวเหวี่ยงจนกูไม่กลับสิบปีผ่านไปพอนึกจะโกรธขึ้นมาก็รู้สึกว่าไม่จำเป็น เหมือนเซี่ยแนงใช้เพลงเตือนสติผมว่าวัยเยาว์ไม่สามารถหวนคืนได้แล้ว คู่รักบางคู่สุดท้ายแล้วก็กลับไปเป็นเพื่อนกัน คู่รักบางคู่กลับทำได้แค่กลายเป็นคนแปลกหน้าที่คุ้นเคย ผ่านไปผมถึงได้เข้าใจว่าเธอไม่ใช่ดอกไม้ของผมผมก็แค่ผ่านไปตอนที่เธอกำลังงดงามที่สุดพอดี อัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยว มีคำพูดหนึ่งโด่งดังมากบนโลกออนไลน์ นักร้องร้องเรื่องราวของคนอื่น และผู้คนก็ฟังความรู้สึกของตัวเอง นอกจากนั้นก็ยังมีประโยคเด็ดอีก ฟังเพลงของคนอื่นหลั่งน้ำตาของตัวเอง และสิ่งที่ร้องในเพลงสิบปีก็เป็นเรื่องราวความรักระหว่างคนสองคน แต่หลายคนกลับนึกถึงสิบปีของตนเองโดยเฉพาะคนที่เริ่มมีประสบการณ์ชีวิต และหวนคำนึงถึงความรักซึ่งจบลงแต่ยังอดคิดถึงไม่ได้ สิบปีเป็นเวลาที่ยาวนาน มันเริ่มกัดเซาะจากความตื่นเต้นช่วงเยาว์วัย และก็เริ่มทำให้คนเรารู้จักตัวเองมากขึ้น สิบปีก่อนแม้แต่ความรู้สึกเพียงเล็กน้อยก็ทำให้รู้สึกประหนึ่งโลกกำลังจะแตก สิบปีผ่านไปยิ่งเจ็บยิ่งเฉยชายิ่งทุกข์ยิ่งเงียบงัน สิบปีก่อนคนหนุ่มสาวสับสนแต่กลับแซงว่าเข้าใจ สิบปีผ่านไปทุกคนเข้าใจแต่กลับแซงว่าสับสน การเติบโตคือการกลืนเกลาผู้คนทำให้จิตใจที่ขรุขระปรวนแปรกลับกลายเป็นนิ่งสงบดุจผิวน้ำ ทว่ามีบางสิ่งที่คงอยู่ชั่วนิรันดร์ เช่นคนบางคนหรือความทรงจำบางอย่างซึ่งแม้ว่าจะไม่เคยเอ่ยออกมา แต่กลับวนเวียนอยู่ในใจเสมอ เพราะฉะนั้นถึงได้มีหลายคนยังคงอยู่ในความทรงจำของใครสักคน ไม่มีวันจางหายไป บทเพลงนี้ร้องแทนความรู้สึกของผู้คนมากมายเหลือเกิน และไม่เพียงเซี่ยแนงแม้แต่ซุนเย่าหัวเองก็เริ่มได้รับการยอมรับจากผู้คนมากขึ้นเรื่อยๆ เมื่อก่อนฉันรู้สึกว่าเสียงของซุนเย่าหัวธรรมดามาก ทำไมเซี่ยแนงถึงร่วมงานกับเขาอยู่ได้ แต่พอได้ฟังเพลงสิบปีแล้วความคิดของฉันต่อซุนเย่าหัวก็เปลี่ยนไป เสียงเขาใช้เล่าเรื่องได้เลย ผมเริ่มชอบเสียงของซุนเย่าหัวขึ้นมาก็เพราะเพลงสิบปี ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะผมชอบเซี่ยแนงมากจนทำให้ผมชอบซุนเย่าหัวตามไปด้วย แต่เชื่อว่านักร้องทุกคนที่ถูกเซี่ยแนงเลือก ชาติที่แล้วต้องไปกอบกู้จักรวาลมาแน่เลย ซุนเย่าหัวไม่มีแก้วเสียงเหมือนเจียงขุย แต่เขาโชคดีสุดๆที่มีเซี่ยแนงดูแล อย่างน้อยเพลงสิบปีซุนเย่าหัวก็ไม่ได้ถูกเซี่ยแนงเลือกเพียงเพราะโชคดี อัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยว ไม่มีใครรู้ว่าหน้าคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่ง ซุนเย่าหัวที่ทุกคนกำลังพูดถึงกำลังนั่งไถคอมเมนต์น้ำตาไหลอาบใบหน้า เขานั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์อย่างโง่เขลา มือพลางเลื่อนอ่านคอมเมนต์ตลอดทั้งคืนเช่นนี้จริงๆ ตั้งแต่ต้นจนจบไม่มีแม้แต่ความเหนื่อยล้ามีเพียงดวงตาที่บวมเป่งเป็นไข่ห่าน วันถัดมา ยามที่ผู้คนเปิดชาร์ตเพลงในเดือนกันยายนพร้อมกับความคาดหวังที่ไม่สูงนัก เพลงสิบปีก็ขึ้นไปครองแชมป์อย่างสมศักดิ์ศรี ขณะเดียวกันเมื่อคนดนตรีหลายคนซึ่งมีเพลงใหม่ที่ปล่อยในเดือนกันยายนเห็นการจัดอันดับต่างก็พากันสั่นสะท้าน จักรพรรดิคืนสังเวียนในวันนั้นในที่สุดผู้คนก็นึกถึงความสยองขวัญครั้งหนึ่งที่เกิดขึ้นเพราะเซี่ยเนย ตอนที่สามร้อยห้าสิบเก้าภัยพิบัติจากปลาเวลาทิ้งช่วงไปกว่าครึ่งปีเซี่ยเนยไม่ได้ปรากฏตัวในฤดูกาลแข่งขันมานานยังดีที่ในเดือนกันยายนไม่มีนักร้องชื่อดังเพราะฉะนั้นคนดนตรีหลายคนที่ปล่อยผลงานในเดือนกันยายนต่างวาดฝันเกี่ยวกับบัลลังก์แชมป์กันอย่างเต็มที่ ไม่ว่าใครก็มีโอกาสไต่ขึ้นไปยังจุดสูงสุด บัลลังก์ผู้ชนะเรียกได้ว่าเต็มไปด้วยความลุ้นระทึก นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมคนในอุตสาหกรรมดนตรีหลายคนจึงไม่ตื่นเต้นกับการจัดอันดับในเดือนกันยายนมากนัก แต่สำหรับคนดนตรีซึ่งปล่อยผลงานในเดือนกันยายนกลับต่างออกไปไม่สำคัญว่าเดือนกันยายนจะเป็นสังเวียนของพวกไก่อ่อนแย่งกันจิกข้าวเปลือกหรือไม่อันดับหนึ่งก็คืออันดับหนึ่งอยู่ดี ตำแหน่งนี้ช่างหอมหวนยั่วยวนใจเหลือเกินแต่ถึงอย่างนั้นเมื่อเปิดดูการจัดอันดับเพลงถูมือพร้อมประกาศสักดาจู่ๆก็เห็นคำว่าเซี่ยเนยบรรดาคนที่ปล่อยเพลงก็ตะลึงงานไปทันที รู้สึกราวกับถูกตีแสกหน้าต่างคนต่างตกตะลึงความรุนแรงขององค์การโจมตีประเภทนี้ร้ายแรงถึงชีวิตส่งคู่แข่งกลับบ้านเก่าได้ในหมัดเดียวจบกันปลามาแล้วรังแกกันชัดๆฉันนี่ก็โง่จริงๆรู้แค่ว่าเดือนกันยาไม่มีนักร้องแถวหน้าแต่กลับไม่รู้ว่าเดือนกันยามีภัยพิบัติจากปลาอีกเป็นถึงพ่อเพลงตัวน้อยทำไมไม่ไปจัดการนักร้องแถวหน้ามาแย่งที่หนึ่งกับพวกเราทำไม มีปลาตัวนี้อยู่ต่อให้เป็นนักร้องแถวหน้าก็ต้องมีข่าวสุดกันบ้าง ดวงอย่างฉันแค่ก้าวเท้าออกจากบ้านก็เหยียบขี้หมาแล้วทำไมเซี่ยนายถึงเลือกกลับมาเดือนกันยาละเนี่ยพี่น้องทั้งหลายภัยพิบัติจากปลามาแล้วจบแล้วผมติดโรคกลัวปลาแล้วสินะโรคกลัวปลาบวกหนึ่งโรคกลัวปลาบวกสองโรคกลัวปลาบวกหนึ่งหมื่นแปดสิบหกผมนี่ติดโรคกลัวปลามานานแล้วปล่อยเพลงทีไรเจอเซี่ยนายทุกทีมีใครดวงซวยกว่าผมอีกไหมนักร้องแถวสองซึ่งพอจะมีชื่อเสียงและนักร้องซึ่งมีโอกาสคว้าแชมป์ฤดูกาลนี้กำลังคร่ำครวญ ไม่นานก็มีนักร้องคนหนึ่งออกมาบ่นฉันเจอมาสามครั้งยังไม่พูดเลยผู้จัดการบอกว่าฉันเป็นโรคกลัวปลาเข้าขั้นรุนแรงแล้วน่าโมโหซะจริงๆเดือนกันยายนซึ่งคลื่นลมสงบที่นานๆจะมีมาสักครั้งเป็นโอกาสให้ทุกคนประชันกันอย่างไม่หวั่นเกรงผลปรากฏว่าเจ้าปลาตัวนี้ดันลงมือโดยไม่บอกกล่าว ถ้ารู้แต่แรกว่าเดือนนี้มีเซี่ยเนยพวกเรายอมปล่อยเพลงช้ากว่านี้สักหน่อยก็ได้ ไม่คิดจะลุกขึ้นต่อต้านเซี่ยเนยด้วยซ้ำไปเจ้าปลาตัวนี้เคยล้มแม้แต่พ่อเพลงและราชาเพลงมาแล้วเมื่อมาสู้กับกลุ่มทหารอ่อนปวกเปียกเหล่านี้แค่นิ้วเดียวก็บี้จนแบนได้แล้วละมั้ง เอาเถอะคนกลุ่มนี้คงดวงตกจริงๆเนื่องจากเวลาในการโปรโมทเพลงสิบปีนั้นค่อนข้างกระชั้นบริษัทดำเนินการโปรโมทไม่ทันฉะนั้นในวงการจึงมีคนไม่มากที่รู้ข่าวว่าเซี่ยเนยจะปล่อยเพลงในเดือนกันยายน ทางซุนเย่าหัวกลับโปรโมทเพลงใหม่บนปู้ลั่วแต่เขาไม่ได้เอ่ยถึงเซี่ยเนย ถ้าไม่เอ่ยถึงเซี่ยเนยแล้วใครจะสนใจซุนเย่าหัว ด้วยความช่วยเหลือจากลูกศิษย์ของเซี่ยเนยปีนี้ซุนเย่าหัวไม่ใช่เพียงปล่อยเพลงแต่เดินอยู่บนหนทางขององค์การปล่อยเพลงต่างหาก แม้ว่าอันดับในแต่ละเดือนจะไม่เลวแต่ก็ไม่มีครั้งใดที่เขาคว้าอันดับหนึ่ง ปรากฏว่าเมื่อเซี่ยเนยลงมือเองเดือนกันยายนของเหล่าไก่อ่อนก็กลายเป็นภัยพิบัติจากปลาขึ้นมาทันที บนชาร์ตเพลงใหม่โรคกลัวปลานั้นระเบิดเป็นวงกว้าง ในตอนนี้โรคกลัวปลามีแนวโน้มที่จะระบาดไปทั่วทั้งวงการดนตรี เมื่อใดที่เกิดภัยพิบัติจากปลาทุกคนก็เพียงเตรียมตัวเตรียมใจจัดงานศพ เพราะนักร้องแถวหน้าราชาเพลงหรือแม้แต่พ่อเพลงหลายคนก็ได้พิสูจน์เรื่องหนึ่งด้วยตัวเองแล้วนั่นก็คือเมื่อเผชิญหน้ากับเซี่ยเนยไม่ต้องกระเสือกกระสน ตายกันหมด บนชาร์ตเพลงใหม่ก้อนหินที่เซี่ยในโยนลงไปนั้นสั่นสะเทือนผิวน้ำจนเกิดระลอกคลื่น หลังจากที่ชาร์ตเพลงใหม่ไม่เป็นดังใจหวัง ผู้คนในอุตสาหกรรมดนตรีก็ค่อยๆยอมรับเรื่องที่จักรพรรดิเซี่ยในกลับมาแล้ว เดือนกันยายนก็แล้ว เข้าใกล้ปลายปีแล้ว เซี่ยในก็กลับมาแล้ว วันเวลาอันสวยงามของหลายคนถูกนับถอยหลัง เดือนกุมภาพันธ์ปีนี้เซี่ยในกวาดล้างวงการดนตรี เดือนมีนาคมหยางจงหมิงก็เปิดฉากล้างบางอีกครั้ง ในหลายฤดูกาลหลังจากนั้นก็เหมือนกับมะเขือยาวแช่น้ำแข็งที่เหี่ยวเฉา ไม่ปรากฏผลงานใดที่สามารถสั่นสะเทือนฤดูกาลได้อีก แต่เมื่อสิ้นปีใกล้เข้ามาการฟาดฟันของเทพเซียนซึ่งเกิดขึ้นปีละครั้งของวงการเพลงก็กลับมาอีกครั้ง เซี่ยในได้เริ่มอุ่นเครื่องแล้ว แกก็อุ่นเครื่องล่วงหน้าเร็วเกิน ลงมือตั้งแต่เดือนกันยายนสงสารคนอื่นบ้าง หวังว่าเดือนหน้าเซี่ยในจะไม่ลงมือนะ เพราะผมจะปล่อยเพลงเดือนหน้า พูดยากปีนี้สตาร์ไลท์เหมือนกำลังคลั่ง แผนกประพันธ์เพลงแต่ละชั้นเร่งปั้นนักร้อง เซี่ยในดูแลชั้นเก้าก็ต้องได้รับภารกิจเหมือนกันเดาว่าอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าอย่าคิดว่าจะสงบเลย ที่น่ากลัวไม่ใช่เซี่ยในเข้ามาติดชาร์ต ถ้าเซี่ยในมาเราก็แค่หนีแต่ที่น่ากลัวของจริงคือเซี่ยในลงมือโดยไม่บอกกล่าว แบบนั้นใครจะไปต้านไหว น่าจะเป็นเพราะรีบปล่อยเพลงจนโปรโมทไม่ทันละมั้ง พวกเดือนกันยาก็เลยฟาดเคราะห์ไปเต็มๆ อัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยว ผู้คนในอุตสาหกรรมดนตรีย่อมรับรู้เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของสตาร์ไลท์ ปีนี้สตาร์ไลท์มีทรงว่าจะปั้นคนบ่อยครั้ง ในวงการย่อมคาดเดาข้อเท็จจริงได้จากความเคลื่อนไหวนี้ และนั่นทำให้จิตใจของหลายคนเริ่มมืดมน คนที่เป็นโรคกลัวปลานั้นไม่ได้มีแค่คนสองคน ในวงการดนตรีมีวิญญาณซึ่งกายหยาบถูกเซี่ยในบทขยี้ไปไม่น้อย และสำหรับเพลงอย่างสิบปีในวงการทำได้เพียงรู้สึกสะท้อนใจ สมแล้วที่เป็นบุรุษผู้ก่อตั้งราชวงศ์ปลา เพลงนี้ทำได้ดีมากเซี่ยในฝีมือไม่ตกเลยสักนิด เป็นเพลงเศร้าที่คลาสสิกสุดๆ สิ่งที่ทำให้ผมประหลาดใจมากที่สุดก็คือ ซุนเย่าหัวที่ขับร้องเพลงนี้ก็คล้ายกับว่าจะระเบิดพลังออกมาเหมือนกัน เสียงร้องของเขาเข้ากับเพลงได้อย่างสมบูรณ์แบบ ไม่เสียแรงที่เซี่ยในปั้นมานานถึงขนาดนี้ ฉันรู้สึกว่านี่เป็นสัญญาณอย่างหนึ่ง การกลับมาของจักรพรรดิอย่างเซี่ยในอาจไม่หยุดอยู่ที่เพลงสิบปี ถ้าเป็นไปอย่างที่คาดไว้ในมหาสงครามเทพเซียนปีนี้เซี่ยในก็จะลงมืออีก เซี่ยในในตอนนี้เข้าใกล้ความเป็นพ่อเพลงมากขึ้นเรื่อยๆออกโรงทีก็เปิดด้วยเพลงสุดคลาสสิกไปเลย ไม่ใช่แค่นี้หรอกนะเพลงสิบปีนะต่อให้ไปใส่ไว้ในมหาสงครามเทพเซียนเดือนธันวา ก็ไม่มีทางตกเป็นรองฉันถึงขั้นรู้สึกเสียดายด้วยซ้ำไป เซี่ยในน่าจะรอปล่อยเพลงนี้เดือนธันวา พอถึงตอนนั้นสตาร์ไลท์ก็ให้ราชาหรือราชินีเพลงสักคนมาร้อง อาจจะคว้าแชมป์ได้เลยนะ ตรงนี้ฉันไม่เห็นด้วยเพลงสิบปีที่ซุนเย่าหัวร้องนะ สมบูรณ์แบบมากแล้วถ้าเปลี่ยนให้ราชาเพลงมาร้องก็อาจไม่ได้ดีไปกว่านี้ อัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยว ประเด็นถกเถียงเหล่านี้ต่างจากเมื่อก่อน ประเด็นถกเถียงเกี่ยวกับเพลงของเซี่ยในเมื่อก่อน ประเด็นหลักของทุกคนมักจะอยู่ที่ตัวเซี่ยในเสมอ ไม่มีใครเอ่ยถึงผู้ขับร้องมากนัก ทว่าในครั้งนี้เมื่อได้ฟังเพลงสิบปีหลายคนในวงการต่างก็เอ่ยถึงซุนเย่าหัว นั่นหมายความว่าผู้คนจำนวนมากต่างยอมรับในผลงานของซุนเย่าหัวในเพลงสิบปี และข้อพิสูจน์ที่ดีที่สุดของเรื่องนี้ ก็คือยอดผู้ติดตามบนปู้ลั่วของซุนเย่าหัวก็ทะยานขึ้นทะลุหนึ่งล้านในชั่วพริบตา นอกจากนั้น หลังจากที่เพลงสิบปีขึ้นครองแชมป์ได้ไม่นาน ทางบริษัทก็ได้รับคำเชิญนับไม่ถ้วน ให้ซุนเย่าหัวเข้าร่วมอีเวนต์แถมยังเป็นระดับสูงทั้งนั้น เพียงแต่ซุนเย่าหัวปฏิเสธ หลายคนคาดเดาเหตุผลไปต่างๆนานาเพียงแต่มีคนที่สนิทสนมกับซุนเย่าหัวเท่านั้นที่รู้ว่าหมอนี่จู่ๆก็ตาบวมไม่รู้ทำไมถึงบวมได้มากขนาดนั้น บวมรวมกับเป็นไข่ห่านเชียวละ ราวกับว่าเมื่อคืนไปถูกใครต่อยหน้ามา สภาพเช่นนี้แม้แต่ออกไปข้างนอกก็ยังลำบาก นับประสาอะไรกับการไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้ผลิตภัณฑ์ ตอนที่ สามร้อยหกสิบ วันนี้ปีหน้า แชมป์อย่างเพลง สิบ ปีกวาดชาร์ตเดือนกันยายน สิบ ปีเพลงใหม่ของเซี่ยแนยอดดาวน์โหลดทะลุ สิบ ล้าน การร่วมงานกันอีกครั้งของเซี่ยแนและซุนเย่าหัว คุณเป็นใครหลังจากผ่านไป สิบ ปี ต่างคนต่างไปจะไม่มากวนใจเธออีกจักรพรรดิเซี่ยแนคืนสังเวียน ซุนเย่าหัวร้องเพลง สิบ ปีได้อย่างน่าประทับใจ อัญประกาศเดี่ยวอัญประกาศเดี่ยว วันที่ สอง กันยายน สื่อบันเทิงแต่ละแห่งต่างรายงานข่าวเกี่ยวกับเพลง สิบ ปี และผลงานระดับ สิบ ล้านในวันแรกย่อมสะท้อนถึงความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของเพลงนี้ ในขณะนั้น ในรายการเพลงชื่อดังเพลง สิบ ปีกำลังออกอากาศ สุดท้ายคนรักต้องกลับไปเป็นเพื่อนกัน หลังจากประโยคสุดท้ายซึ่งเจ็บปวดและจนใจจบลงท่ามกลางความเหงาหงอย และกลิ่นอายที่ยังคงวนเวียนอยู่กับท่วงทำนอง พิธีกรคลี่ยิ้ม สวัสดีค่ะทุกคนฉันชื่อเสี่ยวเลอตามกฎเดิมให้ทุกท่านได้ฟังเพลงใหม่ก่อนหนึ่งเพลงก่อน เพลงนี้มีชื่อว่า สิบ ปี และหากจะพูดถึงผู้สร้างสรรค์บทเพลงนี้ นั่นก็คือพ่อเพลงตัวน้อยผู้เลื่องชื่อเซี่ยเนย นับจนถึงวันนี้เป็นเวลากว่าครึ่งปีหลังจากที่เซี่ยเนยปล่อยเพลงวิวาในฝัน เราก็ไม่ได้ยินถึงผลงานใหม่ของเซี่ยเนยมานาน เพราะฉะนั้นเมื่อเขาปล่อยเพลงใหม่อย่างกระทันหัน แฟนเพลงจึงรู้สึกตื่นเต้นและดีใจกันเป็นพิเศษ แต่สำหรับนักร้องคนอื่นๆบนชาร์ตเพลงการโจมตีของเซี่ยเนยนั้นไม่ใช่ข่าวดีเอาเสียเลย โดยเฉพาะสำหรับหลิงเฟิงแล้ว เชื่อว่าทุกคนเห็นแล้วสิบปีขึ้นเป็นอันดับหนึ่งอย่างสมศักดิ์ศรี และบทเพลงซึ่งรั้งอยู่ในอันดับสองก็คือเพลงตามฝันของหลิงเฟิง อันที่จริงผลงานของเพลงนี้ของหลิงเฟิงนั้นไม่เลวเลย ยอดดาวน์โหลดวันแรกแตะถึง สี่ ล้านครั้งอย่างเป็นที่น่ายินดี เหนือกว่าอันดับสามถึงหนึ่งล้านครั้ง สามารถจินตนาการได้ว่าหากปราศจากการปรากฏตัวของเซี่ยเนยเพลงตามฝันน่าจะคว้าแชมป์ได้อย่างมั่นคง ถึงแม้จะน่าเสียดายมากแต่ว่านี่คือเซี่ยเนยเชียวนะ เชื่อว่าเมื่อทุกคนได้ฟังเพลงสิบปี จะต้องรู้สึกประทับใจกับเนื้อร้องและทำนองเหมือนกับเสี่ยวเล่ออย่างแน่นอนค่ะ ล่องลอยไปในมหาสมุทรแห่งเสียงดนตรีอันไพเราะ ถึงขั้นที่ต้องกดโหมดเล่นซ้ำอย่างงอดไม่ได้ แต่เสี่ยวเล่อเชื่อว่าคนที่ทำให้ทุกคนประทับใจไม่ใช่เพียงการสร้างสรรค์บทเพลงของเซี่ยเนยแต่ยังรวมไปถึงผู้ที่ขับร้องเพลงนี้ด้วย เสียงของซุนเย่าหัว อันที่จริงนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ซุนเย่าหัวได้รับความเอ็นดูจากเซี่ยเนยไม่ต้องสงสัยเลยว่าเขาเป็นคนที่โชคดี เพราะในวงการดนตรีนี้คนดนตรีแนวหน้าหลายคนชอบอยากร่วมงานกับเซี่ยเนยแต่ก็ไม่มีโอกาสทว่าซุนเย่าหัวกลับได้ร้องเพลงของเซี่ยเนยมาหลายครั้ง ไม่รู้ว่ามีกี่คนที่รู้สึกอิจฉาเขา แต่ในครั้งนี้เสี่ยวเล่อคิดว่านอกจากปัจจัยด้านดนตรีแล้วอันที่จริงสายตาของของเซี่ยเนยนั้นดีมากจริงๆ เขาไม่ได้สนใจสถานะหรือชื่อเสียงของนักร้อง ไม่มีทางเลือกร่วมงานกับนักร้องแถวหน้า หรือราชาราชินีเพลงแบบสุ่มสี่สุ่มห้า แต่แค่เลือกร่วมงานกับนักร้องที่มีคุณสมบัติเหมาะสมกับเพลงมากที่สุด ตัวอย่างเช่นเพลงสิบปีฉันคิดว่าไม่มีใครเหมาะกับเพลงนี้ไปกว่าซุนเย่าหัวแล้วล่ะค่ะ แอแล้วก็เป็นเพราะเพลงนี้ที่ทำให้ฉันเริ่มติดตามซุนเย่าหัว ฉันเริ่มคิดว่านักร้องชายที่ถูกเซี่ยแนเลือกให้ร่วมงานด้วยหลายครั้งหลายหนคนนี้ทำไมถึงโชคดีเหลือเกินหรือว่าเขามีจุดเด่นที่เหนือกว่าคนอื่น ปรากฏว่าหลังจากที่ได้ฟังเพลงก่อนหน้านี้ของซุนเย่าหัว ฉันก็ค่อยๆค้นพบเหตุผล ซุนเย่าหัวเก่งมากจริงๆ เขาไม่ได้หล่อเหลาโดดเด่นอย่างน้อยก็นับว่าธรรมดาในวงการบันเทิง เสียงของเขาก็ไม่ใช่ประเภทที่คนฟังแล้วตกตะลึง เพียงแค่พูดได้ว่าไม่เลว แต่ฉันก็ได้ฟังเพลงก่อนๆของซุนเย่าหัวรอบหนึ่งแล้วและรู้สึกว่าถูกเขาตกโดยไม่รู้ตัว ยิ่งฟังยิ่งชอบยิ่งฟังยิ่งอินบางทีหลายคนอาจประเมินซุนเย่าหัวต่ำไป รวมไปถึงตัวเสี่ยวเล่อเองด้วยค่ะ แต่นับตั้งแต่เพลงสิบปีเชื่อว่าหลายคนจะติดตามซุนเย่าหัวและผลงานของเขา พร้อมทั้งสัมผัสถึงเอกลักษณ์ด้านดนตรีของเขาด้วยพรึบในห้องของโรงแรมสักแห่งหนึ่งชายหนุ่มคนหนึ่งยกรีโมทขึ้นสูง ออกแรงกดปิดโทรทัศน์ด้วยสีหน้าหดหู่ พี่เฟิงไม่ต้องเศร้าไปใครให้ซุนเย่าหัวเกาะขาเซี่ยในละถ้าเพลงนี้คุณเป็นคนร้องยังไงผลงานก็ดีกว่าซุนเย่าหัวตอนนี้คนด้านข้างเอ่ยปลอบชายหนุ่มซึ่งมีสีหน้าหดหู่คนนี้ก็คือนักร้องซึ่งรั้งอยู่ในอันดับที่สองของชาร์ตเพลงเดือนกันยายนหลิงเฟิง เมื่อได้ฟังคำปลอบใจของผู้ช่วยหลิงเฟิงก็ถอนหายใจกล่าวอย่างน้อยเพลงนี้ซุนเย่าไฮวอก็ร้องได้ดีจริงๆต่อให้เซี่ยในให้ฉันร้องฉันก็อาจร้องไม่ได้แบบนี้ที่ฉันเซ็งก็เพราะเซี่ยในมาแบบกระทันหันเกินไปที่จริงฉันเองก็คว้าแชมป์ได้ จากที่คุณพูดซุนเย่าหัวจะหลิงเฟิงแบมือยักไหล่เขาจะดังแล้วซุนเย่าหัวจะดังแล้วพ่อแม่ตั้งชื่อได้ดีจริงๆในแง่ของสถานะหลิงเฟิงเหนือกว่าซุนเย่าหัวมาก แต่เมื่อมีแรงสนับสนุนจากเซี่ยในหลิงเฟิงเทียบไม่ได้กับซุนเย่าหัว นอกจากนี้แม้พิธีกรจะถูกตั้งข้อสงสัยว่าอวยซุนเย่าหัวไม่แน่ว่าอาจได้รับเงินจากสตาร์ไลท์แต่คนในวงการก็ไม่ได้เบาปัญญา ฝีมือด้านดนตรีของแต่ละคนอาจแตกต่างกันแต่ความรู้พื้นฐานด้านดนตรีย่อมเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ คนที่มีความรู้ด้านดนตรีต่างก็รู้ว่าเพลงสิบปีของซุนเย่าหัวนี้ตั้งใจทำมาก นักร้องแบ่งได้เป็นสองประเภทประเภทหนึ่งคือเดบิวต์ได้ไม่นานก็โด่งดังได้อีกประเภทหนึ่งก็คือแบบซุนเย่าหัวซึ่งค่อยๆโด่งดังหลังจากร้องเพลงมาได้สักพักแล้ว ประเภทหลังพบเห็นได้ค่อนข้างน้อยแต่ก็มีบ้างในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ซุนเย่าหัวซึ่งขับร้องเพลงสิบปีนั้นจัดอยู่ในประเภทหลังซึ่งหมายความว่าเขาเก็บเล็กผสมน้อยเรื่อยๆ อันที่จริงต่อให้เป็นนักร้องของแดนมังกรหลายคนที่เก็บเล็กผสมน้อยพวกเขาอาจไม่ได้โด่งดังมากนักแต่ค่อยๆได้รับการยอมรับมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากผ่านไปหลายปี อย่าเพิ่งพูดเลยหลิงเฟิงพูดอย่างขำขันท่ามกลางความหดหู่ตอนนี้ฉันเข้าใจความรู้สึกของเฉินจื้ออวี่กับเฟยหยางแล้วผู้ช่วยชะงักไปทันใดนั้นก็หลุดหัวเราะเฉินจื้ออวี่เป็นลูกคนรองตลอดกาลรุ่นที่หนึ่งอาจารย์เฟยหยางเป็นลูกคนรองอันดับสองรุ่นที่สองคุณจะเป็นรุ่นที่สาม พอคิดแบบนี้แล้วใช้ได้เลยใช่ไหมล่ะหลิงเฟิงเบ้ปากเฉินจื้ออวี่เจอเซี่ยแนแล้วได้อันดับสองเฟยหยางเจอเซี่ยแนก็ได้อันดับสองฉันเจอเซี่ยแนก็ได้อันดับสองเพราะงั้นฉันเลยอยู่ระดับเดียวกับนักร้องแถวหน้าอย่างเฉินจื้ออวี่แถมยังอยู่ระดับเดียวกับราชาเพลงอย่างเฟยหยางอีกผู้ช่วยยกนิ้วโป้งไปไปมามาคุณก็อยู่ระดับเดียวกับราชาเพลงเลยนะครับ พอคิดแบบนี้แล้วอันดับสองก็ไม่เลวเหมือนกันใช่ไหมล่ะใช่แล้วถ้าพวกเราไม่ได้เล่นกับเซี่ยในอย่างน้อยอันดับสองของคุณก็ทิ้งห่างอันดับสามไปไกลเลยยอดดาวน์โหลดนำอยู่ตั้งหนึ่งล้านครั้งเสถียรสุดๆหืมนี่กำลังแช่งอยู่หรือเปล่าเนี่ยแต่ในสถานการณ์แบบนี้ตนจะไปกลัวทำไมยังไงตอนนี้ก็อันดับสองทั้งทีจะตกไปเป็นอันดับสามได้อีกหรือไงเมื่อนึกถึงตรงนี้หลิงเฟิงก็หัวเราะลั่นเพียงแต่ครั้งนี้เขาเริ่มรู้สึกขอบตาร้อนผ่าวและแสบจมูกขึ้นมา และในห้องทำงานในสตาร์ไลท์ขณะนี้อูหยงกำลังรายงานผลการแข่งขันให้กับหลินเยวียนด้วยความตื่นเต้น ยอดดาวน์โหลดทะลุสิบล้านตั้งแต่วันแรกปังสุดๆไปเลยละครับถึงซุนเย่าหัวจะไม่ได้กลายเป็นนักร้องแถวหน้าได้ด้วยเพลงนี้แต่ตอนนี้กระแสมาแล้ววันนี้นักวิจารณ์เพลงไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ที่ยอมรับฝีมือในการร้องเพลงของซุนเย่าหัวตัวแทนหลินฉลาดล้ำสุดๆถ้าไม่ใช่เพราะมีคนฉีบางส่วนฟังเพลงภาษาแม่อย่างภาษาฉีมากกว่าไม่แน่ว่ายอดดาวน์โหลดของเพลงนี้อาจสูงกว่านี้ภาษาฉีหลินเยวียนคล้ายกับใช้ความคิดผ่านไปไม่กี่วินาทีก็พุ่งขึ้นมางั้นปล่อยเพลงนี้เป็นภาษาฉีก็ได้แล้วอูหยงชะงักอะไรนะครับหลินเยวียนมองไปยังการจัดอันดับของฤดูกาลเดือนกันยายนพึมพำว่า วันนี้ปีหน้า